สวัสดีครับ ผมนายชัชวาลแซ่หางครับ เป็นประธานกลุ่มเยาวชนโครงการหลวงบ้านบวกเตยครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิรุณแซ่วางครับ เป็นสมาชิกกลุ่มโครงการหลวงบวกเตยครับ
สมาชิกของเรามีทั้งหมด 10 คนนะครับ เหตุผลที่พวกผมมารวมกลุ่มกันนะครับ คืออยากให้กลุ่มเยาวชนบวกเตยได้อยู่ร่วมกันครับ และได้ทำกิจกรรมร่วมกันครับผม
แล้วอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้หารายได้เข้าสู่กลุ่มเยาวชนของเราเอง แล้วก็เพื่อรุ่นต่อๆไปครับผม
สิ่งที่ได้รับจากโครงการวัคซีนวัยรุ่นนะครับ คือได้ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆโครงการหลวงทีมอื่น ทีมงานอื่นด้วยครับ แล้วก็ได้ทำให้เรารู้เกี่ยวกับยาเสพติดมากขึ้นครับ
อย่างเช่น รับรู้ถึงว่ายาเสพติดมีความผิดมากแค่ไหน แล้วก็เรามีวิธีการปกป้องยังไงครับ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
เนื่องจากเกษตรกรที่หมู่บ้านบวกเตยเป็นกลุ่มพ่อแม่ของเด็กเยาวชนที่เราทำการส่งเสริมนะครับ ซึ่งมีรายได้จากการขายดอกกุหลาบให้มูลนิธิโครงการหลวงนะครับ ก็เราเห็นว่าเด็กพวกนี้ควรจะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับตนเองนะครับ ก็มีกิจกรรมนะครับ ก็ทางหัวหน้ากฤษดาหงส์ทองก็มีการประสานงานไปทางหน่วยงานปปส.ภาค 5 นะครับ ทำกิจกรรมวัคซีนวัยรุ่นร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อการรวมกลุ่มเหล่านี้เพื่อจะเป็นการพัฒนาให้เด็กมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประกอบอาชีพนะครับ ภายภาคหน้า รวมถึงเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเยาวชนครับ สำหรับกลุ่มเยาวชนที่เราไปเจอครั้งแรกเนี่ย ก็มีการรวมตัวกันเล่นกีฬา แล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่เบื้องต้นนะครับ โดยมากเนี่ยจะเป็นเยาวชนเกี่ยวกับวัยรุ่นนะครับ ทางปปส.ก็มาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเงินในการทำกิจกรรมต่างๆครับ